สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับในช่องผู้ใหญ่อีทร้อยแปดอาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีสำรองไฟให้กับกล่องเราเตอร์นะครับเราเตอร์บ้านเราเนี่ยนะครับเราเตอร์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น ที โอ ที สาม บี บี หรือว่าค่ายไหนก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะยืดนะครับในเรื่องของกระแสไฟได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือห้าชั่วโมงนะครับ เวลาที่ไฟดับกล่องเราเตอร์ของเราจะไม่ดับด้วยนะครับ โดยไปซื้อแบตเตอรี่นะครับ สิบสองโวลต์ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สิบสองโวลต์เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับผมเนาะเนี่ยครับผม สิบสองโวลต์นะครับแต่ว่าหัวมันกลับนะนะมันจะเขียนว่า สิบสองโวลต์นี่แหละเนาะคือ สิบสองโวลต์ กล่องเราเตอร์ปกติเรานะครับที่เราใช้กันเนี่ยเป็นกล่อง สิบสองโวลต์นะครับใช้แรงดัน ดี ซี สิบสองโวลต์ เพราะฉะนั้นเราซื้อแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสองโวลต์นะครับ มา backup ตัวนี้คือมาสำรองไฟนั่นแหละนะครับทำคล้ายๆ ยู เอส บี แต่ว่าไม่มีวงจรอะไรมากมายเป็นแบตเตอรี่ สิบสองโวลต์ป้อนให้กับเราเตอร์ สิบสองโวลต์นะครับ เวลาไฟดับปุ๊บนะครับเราเตอร์เราจะไม่ดับนะครับ เพราะว่าจะมีไฟเลี้ยงจากตัวนี้ สิบสองโวลต์นะครับ สิ่งที่เขาจะให้มานะครับ สิบสองโวลต์ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กขาเข้าขาออกนะครับ แต่ใช้ร่วมกันได้แต่ว่าหัวปลั๊กก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ โดยการชาร์จนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เราก็ชาร์จไปในตัวนะครับ นี่ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จไฟ ชาร์จไฟให้กับตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วแบตเตอรี่ก็จะมาจ่ายไฟให้กับของเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเรานะครับไม่อยากใช้ไฟหลวงนะครับ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์ได้นะครับ โดยใช้ตัวนี้ได้ดูนะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้รับรับมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ รับมาจากแผงโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ผลิตไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เสียบตัวนี้เข้าเข้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียม สิบสอง โวลต์นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟได้เช่นเดียวกัน ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์มีขายทั่วไปนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สิบสอง โวลต์ ชาร์จแบตเตอรี่รถมอไซค์ได้ รถยนต์ได้นะครับ แผงน่าจะประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ลองไปหาดูใน Lazada นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนะครับ ชุดชาร์จก็จะเป็นชุดนี้นะครับ charger ตัวนี้นะครับ ราคา สองร้อย กว่าบาทเนาะ ก็เวลาข้อดีของ การสำรองไฟให้กับกล่องเราเตอร์ของเราหนึ่งไฟดับเราเตอร์เราไม่ดับ นะครับ อินเทอร์เน็ตเรายังใช้ได้อยู่ นะครับสอง เวลา ฟ้าผ่านะครับ ตัวเราเตอร์เราจะไม่พัง เพราะว่า เวลาฟ้าผ่ามันจะผ่าน ผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ มาเข้าตัว แบตเตอรี่ลิเธียม ก็จะจะจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เข้าตัวเราเตอร์ของเรานะครับ ก็ทำให้ เราเตอร์ของเราปลอดภัยจากฟ้าผ่าได้นะครับ เนี่ยคือ ลงทุน ถ้าไม่รวมชุดโซลาร์เซลล์เอาเฉพาะ แบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเป็นชาร์จไฟโดยโซลาร์เซลล์ไม่ต้องใช้ไฟหลวงก็เพิ่มอีกประมาณ เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อย กับ สามร้อยห้าสิบ ก็พันนิดๆนะครับ ก็สามารถ save เราเตอร์ของเราได้แล้วนะครับผมเรียกว่าก็เป็นความรู้ ที่ ง่ายๆนะครับ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนมาฝากกันนะครับผมสำหรับวันนี้ความรู้ในเรื่องของ การทำ backup ให้กับ กล่องเราเตอร์ของเรานะครับ ก็เป็นยังไงครับ ชื่นชอบไหม สอบถามได้นะครับผม สอบถามได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ ของให้นะครับ ว่าจะซื้อที่ไหน Lazada ซื้ออะไรบ้างนะครับผม ลงทุนแค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามารถ backup กล่องเราเตอร์ของเราได้เลยนะครับอันนี้ผมทดลองใช้เองมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ พูดถึงว่าเราจะใช้เฉพาะ แบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟหลวงเลย โดยการชาร์จผ่าน ผ่านตัว charger ตัวนี้นะครับ ชาร์จเข้ากลางวันกลางคืนก็ใช้ กลางวันก็ใช้ด้วย แล้วก็ชาร์จไปในตัวด้วยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องพึ่งพา ไฟหลวงก็ได้นะสำหรับตัวเราเตอร์ ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ก็เป็นความรู้ดีๆหยิบมาฝากกัน นะครับ กับช่องผู้ใหญ่บ้านร้อยแปดอาชีพครับ ผมผู้ใหญ่อีทนะครับ มีความรู้ดีๆมาฝากกันในวันนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม